ทุกคนเป็นอย่างที่คิดนะคะ ตอนนี้นะคะ น้ำเต็มหมดแล้วค่ะ นะจ๊ะ น้ำเต็มหมดแล้วนะคะ ทุกคน เป็นอย่างที่คิดเลยค่ะนี่ค่ะ โน่นนะคะ นี่ค่ะ สวนเพื่อนนะคะ เต็มหมดแล้วนะคะ บ้านคนอยู่ฝั่งนู้นนะคะ สีฟ้าๆนู่น นะคะ ตอนนี้ท่วมหมดแล้วค่ะ ท่วมสวนปาล์มนะคะ ทุกคนนะคะ นี่จ้ะ นะคะนู่นภูเขายังขาวโพลนอยู่เลย เมื่อคืนฝนตกหนักมากนะคะ ทำให้น้ำเต็มแบบนี้เลยจ้ะนะคะ น้ำฝนด้วยไหลลงมาจากภูเขานะคะ เต็มหมดแล้ว นะคะ นี่ค่ะ นี่ เต็มหมดเลยค่ะ นะคะ นี่ ท่วมสวนหมดแล้วนะคะ ทุกคนตรงนี้เป็นเมื่อก่อนเป็นคลองนะคะ แล้วก็ขุดบ่อลงไปอีกประมาณเกือบอ่าห้าเมตรสิบเมตรเนาะ นะตอนนี้เต็มหมดแล้วจ้ะนะคะ นี่มาดูนะคะ มาดูฝั่งนี้ค่ะทุกคน มาดูฝั่งนี้นี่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  นะคะ ที่เมื่อวานถ่ายให้ดูค่ะทุกคน วันนี้เป็นแบบนี้แล้วค่ะ นี่ นะคะสวนปาล์มเรียบร้อยไปแล้วค่ะ เหลือแต่ยอดนะคะ เห็นแต่ยอดค่ะทุกคนนี่สวนปาล์มนะจ๊ะทุกคน นะคะ นี่ค่ะ สวนปาล์มนะคะ เหลือแต่ยอดจ้า นะคะ นี่ นะคะ เห็นแต่ยอดสวนปาล์มนะคะ ที่แหม่มยืนอยู่เป็นที่สูงนะคะ เป็นถนนนะ อ่าถนนจะสูงกว่าที่เขาปลูกยางปลูกปาล์มกันนะคะ ทุกคน นี่ นะคะ เห็นไหม เห็นไหมสวนยางเรียบร้อยแล้วค่ะ นะจ๊ะ สวนปาล์มเห็นแต่ยอดแล้วจ้า ตอนนี้น้ำก็ยังไหลแรงอยู่ไม่หยุดไม่ยอมหยุดนะคะ เพราะฝนตกเนาะ ดูสิ ดูสายน้ำดิคะ เนี่ยเป็นแรงน้ำไหลนะคะ สายน้ำนะคะ ยังจะท่วมต่ออีกค่ะทุกคน นะคะ มาดูมาดูมาดู มาดูสวนยางสิ เอ่อมาดูสวนยางกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคนนะ มาดูสวนยางสิ อันนี้แหม่มอยู่บนถนนนะเนี่ย น้ำขึ้นมาถึงนี่แล้วค่ะ นะคะ มาดูสวนยางกัน นี่ค่ะทุกคน เรียบร้อยค่ะ สวนยางนะคะ สวนยางก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะ นี่จ้า นะคะ โอ้โห น้ำยังไม่หยุดนะคะ ทุกคน น้ำยังไหลอยู่เพราะว่าฝนตกตลอดค่ะ เมื่อคืนฝนตกแรงมากนะคะโอ้โหเป็นท้องน้ำเลยอ่ะ นะคะ นี่ค่ะ โอ้โห โอ้นกขยางยังบินอยู่ ดูค่ะนี่ ดูดูจอกยาง ดูจอกยางนะคะทุกคน จอกยางจะท่วมน้ำท่วมแล้ว ปีก่อนนะจอกยางนะน้ำท่วมเยอะนะและน้ำแรงมากนะคะ พาจอกยางไหลไปสวนอื่นนะ แล้วพอน้ำแห้งนะ โอ้จอกยางเก็บยางกัน เก็บเอ่อยางที่อยู่ในจอกเนี่ย เออไปขายได้เยอะมากนะคะเพราะน้ำไหลแรงนะคะปีที่แล้วเนาะ ปีก่อนๆนะคะนี่ เป็นทะเลไปแล้วจ้าสวนปาล์มนะคะเห็นแต่ยอดจ้าเห็นไหมคะ นู่นนะคะ เห็นแต่ยอด ยอดปาล์มนะคะ สวนยางก็เริ่มท่วมแล้วนะคะทุกคนนี่ค่ะ นะคะ โอ้ นี่ถ้าตกอีกก็คงจะจะมิดสวนยางนะคะอ่าสวนปาล์มเนาะ ถ้าตกอีกมิดสวนปาล์มแน่นอนค่ะทุกคน นะคะนี่ นะโอ้สุดยอดมากเลยค่ะ โอ้โห ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดนะคะฝนนะ ถึงวันที่สิบเก้านู่นแหละจ้ะวันนี้เพิ่งวันที่สิบหกเองนะทุกคน ถ้าตกแบบนี้ไม่เหลือแน่นอนค่ะนะคะ เป็นน้ำนองแล้วนะคะนี่ดูฝั่งนี้ ดูฝั่งนี้ ดูฝั่งบ้านคนนะคะทุกคน นี่ นะคะ สวนนี้สวนปาล์มนะต่างนี้ นะ สวนนี้เขายังชั่วหน่อยนะ สวนนี้เขายังชั่วหน่อยแล้วก็ยังท่วมอยู่ดีจ้ะนะคะ พอดีเขาปลูกบ้านบนเนินสูงนะคะ ก็เลยยังไม่ท่วมบ้านนะคะแต่สวนปาล์มไปแล้วค่ะ นะคะนี่ค่ะ เนาะ เนี่ยน้ำน้ำฝั่งนี้ จะไหลไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะซึ่งเป็นที่ต่ำกว่านะคะ นะจ๊ะนี่ค่ะสวนปาล์มของเพื่อนเนาะพอดีเขาปลูกบ้านสูงด้วย บ้านหลังนี้ก็ปลูกสูงนะ ก็เลย รู้สึกว่าเขาจะถมที่ให้สูงขึ้นด้วย ก็โชคดีไปนะคะไม่ไม่ไม่ขึ้นถึงบ้านนะคะทุกคน แต่สวนนี่เรียบร้อยไปแล้วนะคะนี่จ้ะ นะคะ ก็นี่แหละธรรมชาติเนาะ แก้ไขอะไรไม่ได้นะคะ เพราะเป็นธรรมชาติเนาะ พอฝนมาหนักๆทีไรก็เป็นแบบนี้ละจ้า นะคะ เนาะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะช่วงนี้นะคะ ที่สุราษฎร์ธานีตอนนี้น้ำเริ่มท่วมเป็นอ่าเป็นจุดๆแล้วนะคะอันนี้ แหม่มอยู่นี่ก็แถวเอ่อคลองสระเนาะ คลองสระ อ่า นะ ที่แหม่มอยู่นี่เป็นคลองสระค่ะทุกคน นะคะแต่จุดอื่นก็เริ่มท่วมเริ่มเริ่มขังละ นะคะ เนี่ยท้องฟ้าดูยังมืดตื้อๆอยู่เลย ฝนยังไม่หยุดตกค่ะนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ ทุกบ้านนะคะ ทุกคนเนาะ นะ เจอแบบนี้ก็ต้อง นะ เจอแบบนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันแหละค่ะทุกคนเนาะ ให้กำลังใจทุกคนนะคะ ผ่านไปให้ได้ละขอให้ผ่านไปให้ได้นะคะ ทุกคน นะคะ